อรุณสวัสดิ์ว่าที่แฟน สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่ายเดินทางกลับมาอยู่ด้วยกันกับนิยายวายเรื่องความรักของผมเป็นคุณได้ไหมแต่งโดย Lighter Control S เดินทางมาถึง อี พี ที่เก้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับนิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นตามจินตนาการของผู้เขียนไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อี พี ที่เก้าตอนหอมแก้ม พาร์ทบิว เช้าวันใหม่ที่แสนสดใสวันนี้ผมรีบตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวไปที่บ้านของว่าที่แฟน <laughs> ผมบอกกับป้าอิ่มเอาไว้ว่าเช้านี้ไม่ต้องทำอาหารเช้าเพราะผมจะไปทานข้าวที่บ้านของเดวาป้าอิ่มก็แอบน้อยใจผมเล็กน้อยหาว่าผมไม่อยากทานฝีมือเขาแล้วแหมคุณหนูเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับอาหารเช้าฝีมือป้าแล้วป้าทำไม่อร่อยหรือคะป้าน้อยใจนะคะเนี่ยน้ำเสียงเอ่ยแซวขึ้นทันทีที่ผมก้าวลงมาเหยียบชั้นล่าง <laughs> ป้าอิ่มครับผมไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะผมแค่อยากไปทานข้าวพร้อมกับคนที่ผมชอบนะครับอุ๊ย ใครนะ ทำให้คุณหนูของป้าถึงกับทิ้งฝีมือป้าไปได้เนี่ยความลับครับไว้ผมได้เขาเป็นแฟนแล้วผมจะพามาอวดป้าคนแรกค่ะค่ะป้าจะรอนะคะรีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวจะสายเอานะป้าอิ่มเอ่ยกับผมพร้อมกับช่วยหยิบกระเป๋าส่งให้กับผม ผมไปก่อนนะครับป้ารักป้านะครับค่ะคุณหนูผมรับกระเป๋ามาสะพายแล้วเดินไปที่รถคู่ใจของตัวเองแล้วรีบขับรถออกไปยังบ้านของเดวาทันทีพาร์ทบิวเอ็น พาร์ทเดวา วันนี้ผมรีบตื่นเช้ากว่าทุกวันรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วลงมาหาคุณพ่อด้านล่างดูเหมือนตอนนี้คุณพ่อน่าจะกำลังอยู่ในครัวได้กลิ่นอาหารหอมกรุ่นลอยโชยเข้ามาแตะจมูกผมใช้ไม้เท้านำทางไปที่ห้องครัวสูดดมกลิ่นอาหารเข้าจมูกดูเหมือนวันนี้อาหารเช้าจะเป็นขนมปังปิ้งไส้กรอกกับอะไรสักอย่างผมเดาจากกลิ่นเนยกระเทียมและเสียงซ่าของกระทะเหมือนกำลังทอดอะไรสักอย่างอยู่อ้าวเดวาทำไมวันนี้ตื่นเช้าจังผมอยากลงมาช่วยคุณพ่อทำอาหารครับหืมมาแปลกนะเราวันนี้ลงมารอเปิดประตูให้ใครหรือเปล่านะ เปล่าซะหน่อยครับผมแค่อยากช่วยผมตอบตะกุกตะกักจะมีพิรุธไม่ได้คุณพ่อยิ่งจับผิดผมเก่งอยู่ด้วยโอเคงั้นช่วยพ่อทำน้ำส้มคั้นกันพ่อหั่นส้มไว้ให้แล้วลูกแค่เอามันมาบิดกับที่คั้นคุณพ่อว่าพร้อมกับจับแขนผมให้เดินมาหยุดอยู่หน้าเคาน์เตอร์ที่มีส้มและที่คั้นน้ำส้มวางอยู่โอเคครับผมยิ้มตอบมือควานหาส้มที่ถูกหั่นออกไปสองซี่อีกมือหนึ่งจับที่คั้นเอาไว้แน่นแล้วค่อยๆลงมือคั้นน้ำส้มทีละนิดทีละนิด ผมชะงักทันทีที่ได้ยินเสียงออดหน้าบ้านบิวหรือเปล่านะ เออเดี๋ยวผมออกไปดูให้ครับ คุณพ่อทำอาหารต่อเถอะ โอเคลูก พ่อขอเดา บิวแน่นอน <laughs> คุณพ่อหัวเราะเบาๆ ผมก็แอบคิดเหมือนกัน เพราะเพื่อนคนอื่นๆ คงไม่น่าจะมาถึงเช้าขนาดนี้แน่นอน ผมเดินออกมาจากห้องครัว ไม้เท้าถูกใช้นำทางอีกครั้ง เพื่อเดินไปยังหน้าประตูบ้านที่มีใครบางคนยืนรออยู่ อรุณสวัสดิ์ว่าที่แฟน คำกล่าวทักทายของคนตรงหน้าทำให้ผมรู้ทันทีว่าเป็นใครบบิว อรุณสวัสดิ์ใครคือว่าที่แฟนของบิวกัน ผมตอบกลับไปหันหน้าหนีเล็กน้อย มาถึงก็มาแกล้งกันให้เขินเลยหรือ <laughs> ไม่แกล้งแล้ว ดูสิเขินหน้าแดงเชียว เสียงหัวเราะชอบใจถูกเปล่งออกมา นี่ผมเขินอาการออกขนาดนี้เลยเหรอ เก็บอาการไม่เคยอยู่จริงๆ คนบ้า ไป เข้าบ้านกันเถอะ คุณพ่อกำลังทำอาหารอยู่ ผมและบิวเดินกลับเข้าไปภายในบ้าน ผมเดินตรงไปทางห้องครัว โดยที่มีบิวเดินตามมาด้วย สวัสดีครับคุณพ่อ อีกฝ่ายกล่าวทักทายพ่อของผมอย่างเคยชิน สวัสดีจ้า พ่อกำลังทำอาหารเช้า หิวหรือยัง นิดหน่อยครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม อีกฝ่ายถามขึ้น ผมเดินกลับไปที่หน้าเคาน์เตอร์เพื่อลงมือคั้นน้ำส้มที่ทำค้างเอาไว้ต่อ ช่วยจัดจานก็แล้วกันลูก อย่างอื่นพ่อทำใกล้เสร็จหมดแล้ว รับทราบครับ เส้นเสียงของอีกฝ่าย ผมก็ได้ยินเสียงจานถูกหยิบขึ้น อีกฝ่ายคงจะกำลังจัดจานตามคำบอกของคุณพ่อ ผมก็ยังคงตั้งใจกับการทำน้ำส้มอยู่ ผมคั้นส้มจนหมดกองที่คุณพ่อหั่นไว้ เหยือกน้ำส้มถูกยกขึ้นเพื่อเช็คดูว่าได้ปริมาณตามที่ต้องการหรือยัง เสียงจัดจานและเสียงทำอาหารยังคงดำเนินต่อไป ผมควานหยิบเปลือกส้มที่เหลือทิ้งลงใส่ถุงขยะให้เรียบร้อย ในระหว่างนั้นผมเองก็หยิบถุงขยะที่ใส่เปลือกส้มเตรียมนำไปทิ้งเอาไว้ แล้วกำลังจะเดินไปยังจุดทิ้งขยะภายในครัว ไม่ทันรู้ถึงความเปียกลื่นที่พื้น จู่ๆผมก็เสียการทรงตัวอย่างกระทันหัน เออ เฮ้ย เสียงตกใจของใครสักคนดังขึ้น ในตอนแรกผมคิดว่าตัวเองคงล้มลงไปกระแทกพื้น หรือหน้าอาจจะฟาดเข้ากับอะไรสักอย่างแน่ๆ แต่ผิดคาด ผมกลับล้มเข้ากับร่างกายของใครบางคน ใบหน้าของผมกระทบเข้ากับอกแกร่ง ผิวเนื้อสัมผัสดูนุ่มนิ่ม แต่หากสัมผัสความรู้สึกดีๆ จะพบว่ากล้ามเนื้อนุ่มนั้นแฝงไปด้วยความแกร่งบนร่างกายของใครอีกคน ใช่ครับ ผมกระแทกเข้ากับแผลงอกของบิว ให้ตายสิ เกือบล้มหัวฟาดพื้นไปแล้ว เดวา เป็นอะไรไหม น้ำเสียงตื่นตกใจถูกเอ่ยขึ้น เดี๋ยวพ่อไปเอาไม้ถูพื้นมาถูพื้นก่อนนะ เสียงคุณพ่อว่าขึ้น พร้อมกับเสียงเดินออกไปทางด้านหลังครัว เออ ไม่ ไม่เป็นไร ขอบ ขอบคุณมากนะ ระวังตัวหน่อย ถ้ารับไม่ทันหัวฟาดพื้นขึ้นมาจะทำยังไง อีกฝ่ายดุขึ้น แต่น้ำเสียงยังคงความนุ่มนวล เป็นห่วงกันเหรอ อืม ก็คงไปโรงพยาบาลแหละ <laughs> ผมว่าแล้วหัวเราะออกมาเล็กๆเพื่ออีกฝ่ายจะคลายความเป็นห่วงลง ดูพูดเข้าอย่าทำเป็นเล่นได้ไหมเป็นห่วงนะน้ำเสียงจริงจังถูกเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวใจของผมมันเต้นแรงอีกแล้ว เป็นห่วงในชีวิตนี้นอกจากคุณพ่อก็ไม่เคยมีใครพูดว่าเป็นห่วงผมอีกแล้วโอเคต่อไปเราจะระวังตัวปปปล่อยได้แล้วอีกฝ่ายชะงักเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆจับให้ผมยืดตัวตรงอีกครั้งแล้วผละอ้อมแขนที่รั้งผมเอาไว้ออกเสียงคุณพ่อเดินกลับมาพร้อมกับไม้ถูพื้นพื้นถูกทำความสะอาดจนแห้งบิวพาผมกลับมานั่งเก้าอี้รอที่โต๊ะอาหารแล้วกลับไปช่วยคุณพ่อทำอาหารเช้าในห้องครัวต่อให้เสร็จผมถูกสั่งห้ามไม่ให้เดินไปไหนให้รออยู่ที่โต๊ะไม่ใช่คุณพ่อนะที่ห้ามแต่เป็นบุคคลที่เรียกตัวเองว่าว่าที่แฟนต่างหากอาหารถูกนำมาเสิร์ฟบนโต๊ะทานข้าวทีละจานกลิ่นไส้กรอกทอดและขนมปังเนยกระเทียมลอยโชยแต่จมูกมาแต่ไกลเสียงจานกระทบกับพื้นโต๊ะพร้อมกับที่เก้าอี้สองตัวถูกลากจนเกิดเสียงเล็กน้อยวันนี้เป็นอาหารเช้าแนวฝรั่งหน่อยนะเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> คุณพ่อเอ่ยขึ้นก่อนจะหัวเราะน่าทานมากครับ บิลเสริมหอมมากเลยครับคุณพ่อ มามาลงมือทานกันได้เลยแล้วเพื่อนๆคนอื่นถึงไหนกันแล้วเห็นว่าเพิ่งตื่นครับน่าจะกำลังเตรียมตัวมากันบิลว่าขึ้นเราทั้งสามคนทานอาหารเช้าด้วยกันอีกครั้งรู้สึกเริ่มจะชินเหมือนกับว่าการมีใครอีกคนมานั่งทานข้าวด้วยเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วบิลดูพูดเก่งมากขึ้นเท่าที่ฟังจากคุณพ่อชวนคุยบ้างก็เป็นบิลที่ชวนคุณพ่อคุยในตอนนี้กลับกลายเป็นผมที่ทำตัวไม่ค่อยถูกหลังจากที่เราทั้งสามคนนั่งทานอาหารและพูดคุยกันอยู่นั้น เสียงออดหน้าบ้านดังขึ้นอีกครั้งผมเดาว่าเพื่อนๆที่เหลือทั้งหมดน่าจะมาถึงแล้วบิวอาสาออกไปเปิดประตูให้โดยให้ผมกับคุณพ่อนั่งทานข้าวกันต่อพาร์ทเดวาเอ็น พาร์ทบิว เอ้าอีบิวมึงมาไวจังวะทันทีที่เปิดประตูเห็นหน้าผมเสียงของเบลก็ว่าขึ้นอย่างแปลกใจอ๋อกูมากินข้าวเช้าที่บ้านเดวาแหม แปลกๆนะมึงน่ะมีอะไรที่พวกกูไม่รู้ปะเนี่ยเป้ยแซวขึ้นบ้างผมยิ้มยิ้มให้ความจริงไม่ได้อยากปิดบังแต่เพราะอีกฝ่ายยังไม่พร้อมให้ผมบอกใครต่างหากไม่มีจะเข้ามาไหมไม่เข้ากูจะไปละผมทำขรึมใส่เพื่อนๆเพราะไม่อยากให้ถูกจับได้แล้วรีบหันหลังเดินหนีพวกมันทันทีเพื่อนๆทุกคนพากันเดินเข้ามาภายในบ้านผมเดินนำเพื่อนๆไปที่โต๊ะทานข้าวที่มีเจ้าของบ้านนั่งอยู่สวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกคนกล่าวทักทายคุณพ่อของเดวาคุณพ่อยิ้มให้พร้อมรับไหว้สวัสดีครับทานข้าวกันมาหรือยังเรียบร้อยแล้วค่ะทานกันมาจากบ้านแล้วก็ที่มหาลัยแล้วค่ะขอบคุณค่ะเบลว่าขึ้นแล้วยิ้มให้อ่ะเพื่อนมากันครบแล้วไปทำรายงานกันเถอะลูกเดี๋ยวทางนี้พ่อเก็บเองคุณพ่อของอีกฝ่ายพูดขึ้นจานอาหารบนโต๊ะถูกเก็บรวบรวมเข้าไปภายในห้องครัวเดวาไปก่อนเลยเดี๋ยวบิวไปช่วยคุณพ่อล้างจานเองโอเค อีกฝ่ายตอบกลับมายกยิ้มให้ผมเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้นแล้วใช้ไม้เท้านำทางไปยังห้องนั่งเล่นผมเดินกลับเข้าไปในครัวอีกครั้งคุณพ่อครับเดี๋ยวผมช่วยล้างผมว่าขึ้นเมื่อเห็นว่าคุณพ่อกำลังเปิดน้ำใส่อ่างเตรียมล้างจานขอบใจมากลูกเดี๋ยวพ่อล้างบิวเอาไปคว่ำนะครับเราทั้งคู่ใช้เวลาเพียงไม่นานก็จัดการจานกองโตจนหมดสิ้นเสร็จแล้วนะครับงั้นผมขอตัวก่อนเดี๋ยวบิว ยกผลไม้ในตู้เย็นไปด้วยลูกเอาไว้ทานกันเผื่อหิวคุณพ่อว่าพร้อมชี้ไปที่ตู้เย็นมือยังคงง่วนอยู่กับการเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวเข้าที่ผมเปิดประตูตู้เย็นออกก็พบกับจานผลไม้ใบใหญ่หนึ่งจานในนั้นประกอบไปด้วยผลไม้หลากหลายมีทั้งแอปเปิ้ลส้มแก้วมังกรแคนตาลูปผมหยิบจานใบใหญ่ขึ้นมาถือไว้ก่อนจะเดินไปยังห้องนั่งเล่นที่มีเพื่อนๆทำงานกันอยู่ผมเดินเข้าไปภายในห้องนั่งเล่นเพื่อนๆทุกคนต่างยุ่งอยู่กับการหาข้อมูลเพิ่มเติมและตรวจสอบรูปเล่มรายงานกันอย่างเอาเป็นเอาตายเบลและเป้ยขมวดคิ้วกันทั้งคู่สายตาเพ่งเล็งไปที่หน้าจอโน้ตบุ๊กคิมและพายช่วยกันพิมพ์หน้าปกและส่วนประกอบต่างๆของรูปเล่มที่นอกเหนือจากเนื้อหาผมวางจานผลไม้ลงที่โต๊ะก่อนจะเดินไปหาเดวาที่นั่งรออยู่ที่โซฟามือข้างหนึ่งยกโทรศัพท์ขึ้นมาข้างหูมืออีกข้างก็กดลูบคลำเอกสารตรงหน้าอยู่ผมนั่งลงข้างๆแล้วหยิบแม็กบุ๊กของตัวเองทุกคนเงียบกันไปพักใหญ่ไม่มีใครคุยกันเลยบรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยความเงียบเย้เสร็จแล้วเว้ย
โอ้ยเสร็จแล้วเว้ย
เป้ยและเบลตะโกนลั่นเสียงดังหลังจากที่พวกเรานั่งหลังขดหนังแข็งกันมาเกือบสองวันในที่สุดรายงานเล่มนี้ก็ออกมาสมบูรณ์แบบ
บทนำเสนอก็เสร็จแล้ว
เดวากล่าวผมยื่นเอกสารที่เป็นบทนำเสนอที่ผมแปลมาจากคำพูดของเดวาอีกทีให้กับเป้ยและเบล
ส่วนประกอบต่างๆของรูปเล่มก็เสร็จแล้วนะ
พายว่าขึ้นส่วนคิมก็กำลังจัดเรียงหน้าหลังของรูปเล่มจนใกล้เสร็จแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราแบ่งกันนำเสนอซ้อมสักสองรอบแล้วแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อน
เบลสั่งงานเพื่อนทุกคนพยักหน้ารับเป้ยจัดการแบ่งบทให้เพื่อนอย่างเท่าเทียมทุกคนได้นำเสนอเท่าๆกันไม่มีใครมากหรือน้อยไปกว่ากันผมใช้เวลาเพียงไม่นานก็ท่องบทได้ส่วนเดวานั้นผมได้ทำการอ่านบทพูดใส่ในเครื่องอัดเสียงให้แล้วให้เดวานั่งฟังเพื่อจดจำบทเราทั้งหกคนเมื่อท่องบทจนจำได้ทุกคนแล้วจึงเริ่มซ้อมนำเสนอจากคนแรกไปจนคนสุดท้ายกินเวลาไปเกือบครึ่งวันท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเมื่อใกล้พลบค่ำดวงอาทิตย์ก็เริ่มตกลับขอบฟ้าเมื่อเสร็จงานทุกอย่างทุกคนก็ขอตัวลากลับบ้านไปพักผ่อนอุปกรณ์ต่างๆถูกยกกลับไปด้วยห้องนั่งเล่นถูกทำความสะอาดด้วยพวกเราทั้งหกคนก่อนที่จะแยกย้ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เพื่อนๆกล่าวทักทายผมเดวาและคุณพ่อออกมาส่งเพื่อนพร้อมกัน
บ๊ายบายเดวา บิว
บายเจอกันพรุ่งนี้ผมตอบกลับเพื่อนไปเราทั้งสามคนเข้ามาในบ้านอีกครั้งคุณพ่อขอตัวขึ้นไปอาบน้ำและพักผ่อนทิ้งผมเอาไว้กับลูกชายสุดที่รักของตนที่โซฟาห้องโถง
บิวจะกลับบ้านเลยไหม
อยากให้บิวกลับเลยเหรอ
ก็เปล่า
กลัวดึกแล้วอันตราย บ้านใกล้แค่นี้เอง กลับดึกหน่อยไม่เป็นไรหรอก อืม แล้วจะทำอะไรกันดี ปกติเวลานี้เดวาทำอะไร อ๋อ ก็อาบน้ำ หาหนังสืออ่าน แล้วก็ฟังเพลงนอน ดูวนลูปดีนะ แล้วปกติบิวทำอะไร อืม ดูหนังมั้ง ไม่ก็เล่นดนตรี หรืออาจจะออกกำลังกาย โห น่าสนุกจัง มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย จะว่าไป เราไปเที่ยวกันไหม เดทเหรอ <laughs> อีกฝ่ายว่าขึ้นแล้วหัวเราะ จะว่างั้นก็คงได้มั้ง ว่าแต่จะพาไปไหนดี คงงั้น <laughs> ว่าแต่อยากไปไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า อืม ไม่รู้สิ ปกติเราไม่ค่อยไปไหน แต่ว่านะ เราอยากเห็นทะเล สักครั้งหนึ่งในชีวิต ไปกันไหม เสาร์อาทิตย์ แต่เราก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะ ก็ไปสูดอากาศไง ได้ไปเอาเท้าสัมผัสน้ำทะเลก็ยังดี เดี๋ยวบิวจะบรรยายภาพให้เดวาฟังเอง อืม งั้นเดี๋ยวจะลองถามคุณพ่อดูว่าไปได้ไหม โอเค ผมตอบกลับไป ดีเหมือนกัน อยากไปเที่ยวพักผ่อนสมองบ้าง ผมพอจะมีบ้านพักต่างอากาศอยู่ แต่ไม่ค่อยได้ไปบ่อยๆ เพราะพ่อกับแม่ของผมวุ่นวายอยู่แต่กับงาน หน้าหวานนั่งนิ่งอยู่ที่โซฟา ผมจ้องมองใบหน้าของอีกฝ่าย ดูยังไงก็น่ามอง ผมชักจะอดใจไม่ไหวแล้ว หน้าฟัดจริงๆ เดวา หืม ขอ หอมแก้มได้ไหม ในใจอยากขอจูบ แต่สมองสั่งให้ขอแค่หอม เพราะกลัวถ้ารุกหนักมากไป เดวาอาจจะตกใจได้ เดี๋ยว เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะ จะจะมาขอหอมแก้มได้ยังไง อีกฝ่ายว่าขึ้นสีหน้าแดงอย่างเห็นได้ชัด ขอมาจำก่อนไง ทีเดียวเอง นะ นะ ผมทำเสียงอ้อนเล็กๆ ใจผมอยากจะจับอีกฝ่ายฟัดให้จมโซฟา แต่ต้องอดทนไว้ ช้าๆได้พล่าเล่มงาม เอ๊ะ เดี๋ยว เกี่ยวไหมเนี่ย เออ ก็ได้ ททีเดียวนะ เมื่อรู้สึกว่าไม่มีหนทางจะปฏิเสธ เดวาก็ยอมตอบตกลง ผมยิ้มขึ้นอย่างหุบไม่อยู่ อีกฝ่ายเอียงแก้มมาให้ ผมไม่รอช้า รีบกดจมูกของตัวเอง ฝังลงที่แก้มนุ่มของอีกฝ่ายทันที ฟอด ผมกดจมูกของตัวเองเอาไว้ สูดกลิ่นหอมจากแก้มนุ่มของอีกฝ่ายเข้าเต็มปอด ผมไม่เคยยอมใครขนาดนี้ ถ้าเป็นคนอื่นผมคงจับ อืม ไปแล้ว อืม พอแล้ว เมื่อรู้สึกตัวว่าผมกดจมูกแช่เอาไว้นานพอสมควร อีกฝ่ายจึงท้วงขึ้น พร้อมทั้งดันผมออกเบาๆ ยังไม่ทันชื่นใจเลย พอแล้ว ทีเดียวไง แก้มนุ่มๆกลิ่นหอมๆ ทำให้ผมรู้สึกอยากจะกดคนร่างบางเสียตรงนี้ อืม ได้เป็นแฟนเมื่อไหร่ พ่อจะจัดให้ลุกไม่ไหวเลยคอยดู คืนนี้ ขอนอนด้วยได้ไหม ผมถามออกไป ผมไม่ได้รีบร้อนนะครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่ยอม ผมก็จะไม่ทำ ผมก็แค่ อยากจะนอนก่อน เฉยๆเอง แล้วที่บ้านจะไม่เป็นไรหรอ นี่คืออนุญาตใช่ไหมนะ อีกฝ่ายถามกลับด้วยสีหน้าสงสัย ไม่เป็นไร ไม่มีใครอยู่อยู่แล้ว ผมตอบกลับไป ก็ไม่มีใครอยู่จริงๆ เดี๋ยวผมโทรบอกป้าอิ่มเอาไว้ก็เรียบร้อย อืม ก็ได้ พาร์ท บิว เอ็น ก็แค่ให้บิวนอนด้วย คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
<laughs> นี่คือเสียงหัวเราะของสัตว์ร้าย โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่เก้านั่นเอง ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังด้วยกันแล้วกัน อี พี หน้าดูเหมือนว่าเดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวทะเลกันแหละอืมยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยนะครับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย